อาจารย์สวัสดีครับครูการก่อน
เอาเด็กๆค่ะคุณครูการมาแล้วเด็กๆต้องทำยังไงดีคะพนมมือพร้อมกันค่ะลูก
มา
สวัสดี ค่ะเก่งมากเลย สวัสดีนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้เรามาเจอกันเช้าวันจันทร์เมื่อกี้คุณครูมี่นะคะ สอนเด็กๆอ่านไทยไปแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทำงานพวนะ เดี๋ยวเราฝึกบริหารแป๊บหนึ่งเอานี้ดีกว่า อยากกินไข่พะโล้สงสัยเด็กๆต้องลืมแล้วแน่เลยเรามาฝึก BBL กันก่อนนะคะอยากกินไข่พะโล้นะคะ เด็กๆก็ต้องแบมือข้างหนึ่งแล้วก็กำมืออีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ เรามาฝึกความจำก่อน BBL กันก่อนมิฉะนั้นเด็กๆลืมไปหมดเลยอ้าว1 2 3แล้วเด็กๆก็สลับกันแบบนี้นะคะ เปลี่ยนกำแบกำแบแบบนี้นะคะแล้วร้องตามคุณครูการนะคะ1 2 3อยากกินไข่พะโล้โป๊ะแกงเทโพบะหมี่โป๊ะกุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะแต่ถ้าโป๊ะโป๊ะให้เด็กตบมือกันนะคะ เอาใหม่อีกรอบนึงค่ะ เพราะบางคนยังทำไม่ทันบางคนอาจจะลืมไปแล้ว กำแบใหม่อีกรอบนึง1 2 3อยากกินไข่พะโล้โป๊ะแกงเทโพบะหมี่โป๊ะกุ้งผัดกะหล่ำปีกล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะอ้าวโหเด็กๆเก่งหลายคนตบมือใจหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยอ้าวคราวนี้เด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะอ้าวเด็กๆเปิดเลย วันนี้เราจะมาฝึกอ่านพร้อมเขียนเหมือนเดิมนะคะ หน้า18มี1นำ8อ้าวอีกหนึ่งรอบค่ะ18มี1นำ8นะมี1นำ8นะคะ วันนี้ง่ายมากเลย วันนี้นะคะเราจะมารู้จักสระอีมี1ขีดนะคะ เรานะคะสระอีเราจะอยู่ในตัวปลา ปลาเราทั้งหมดจะมีอยู่5ตัว5คำนั่นเองนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนคำตามรอยปะ และเขียนคำตามแบบแล้วก็อ่านก่อนนะคะ แล้วค่อยเขียนนะคะ เราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ พร้อมกันก่อนแล้วเราค่อยเขียนกันที่หลังนะคะ เด็กๆอ้าวเด็กๆชี้ไปที่ปอปลา ปลาตัวแรกเลยค่ะปอปลาอ้าวอ่านตามครูการก่อนนะคะปออีนอปีน
ปออีนอปีน
อีกรอบนึงนะคะปออีนอปีน
ปออีนอปีน
เด็กๆยังไม่ต้องเขียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเขียนที่หลังนะคะอย่าพึ่งนะอ้าวต่อไปปลาตัวที่สองปลาตัวที่สองก่อนนะปออีกอปีก
ปออีกอปีก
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 เด็กๆพยายามอ้าปากนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ว่าอันนี้คือตัวปอ คือตัวกอนะคะต่อไปปลาตัวที่สามฉอชิงเลยค่ะฉออีดอฉีด
ชออีดอฉีด
ฉออีดอฉ
ชีออีดอฉีด
ด เก่งมากเลยต่อไปปลาตัวที่สี่นะคะ ขออีดอขีด
ขออีดอขีด
ขออีดอข
ขีออีดอขีด
ด ต่อไปปลาตัวที่ห้าแล้วค่ะรอเรือเราจะต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะรออีบอรีบ
รออีบอรีบ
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 ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนพร้อมๆกันตัวแรกนะคะตัวแรกเขาอ่านว่ายังไงนะคะใครรู้บ้างใครอ่านได้ลองเปิดไมค์ให้ครูการอ่านให้ฟังซิ ใครรู้บ้าง ใครจำได้มั่ง อ่านว่าปอ
หนูค่ะ
หนูค่ะอ่านให้พูดเลยค่ะลูกพูดซิ
ออีนอ
ปออีนอปีนะเก่งมากเก่งมากเลยค่ะเด็กสะกดได้แล้วอ่ะเด็กๆเขียนเลยค่ะตามรอยเส้นปากก่อนนะคะปอปา ม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะลูกม้วนหัวกลมๆปอ อี นอ เด็กๆต้องเขียนช้าๆนะลูกเพราะคุณครูการใช้โปรแกรมมันอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะคะ อ้าวปออีนอปีนะเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปากเสร็จแล้วนะคะเขาจะมีให้เด็กๆสองช่องอ้าวช่องแรกเด็กๆเขียนเลยค่ะปอตรงนี้เลยค่ะปอ ใส่ตัวปอลงไปปอตามแบบครูการเลยนะคะเด็กๆปอ แล้วก็สระอี สระอี แบบนี้เลยค่ะแล้วก็นอ ให้อยู่ในเส้นบนและเส้นล่างนะคะเด็กๆแบบนี้เลยค่ะอ่านตามอีกหนึ่งรอบค่ะปออีนอปีน
ปออีนอ
ไม่นั่งค่ะยืนทำเลยลูก
เก่งมากเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ
อ่ะพูดใหม่ปออีนอปีน
อีกรอบหนึ่งค่ะปออีนอปีน
ปออีนอปีน
ต่อไปคำที่สองค่ะปออีกอปีกเด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปากก่อนอีกเหมือนเดิมค่ะเขียนเลยค่ะปอเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆพูดด้วยปอ อี กอ ปีกแบบนี้เลยค่ะเด็กๆค่ะ พอเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะเสร็จแล้วก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะปออีกอ ปีก แบบนี้เลยนะคะเด็กๆขาคราวนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆเขียนเองและเด็กๆทำได้แล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีปลา ให้สวยงามแต่ไม่ต้องระบายตัวพยัญชนะนะคะระบายแค่ปลาดูซิตรงไหนที่มันเป็นภาพว่างๆให้ระบายสีลงไปแต่ถ้าไหนที่มันติดตัวพยัญชนะก็ไม่ต้องระบายนะคะอย่าลืมเขียนชื่อและห้องลงไปด้วยพอเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ค่อยถ่ายส่งคุณครูนะคะเด็กๆขาอ้าวคุณครูการจะไปแล้วเด็กๆเก่งมากเลยวันนี้เรามี5คำนะคะอ่านไหนอ่านอีกรอบนึงดีกว่าอ่านอีกรอบนึงอ่ะปออีนอปีน
ปออีนอปีน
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 คำที่สองปออีกอปีก
ปออีกอ
พูดดังๆค่ะ
ปีก
ปออีกอปีก
ปออีกอปีก
ชอชิงเลยค่ะชออีดอฉีด
ชออีดอฉีด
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 ขอไข่เลยค่ะขออีดอขีด
ขออีดอขีด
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 อันสุดท้ายแล้วค่ะรออีบอรีบ
รออีบอรีบ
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 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะโอ้ตั้งใจอ่านทุกคนเลยสุดยอดเลยค่ะอ่ะคราวนี้นะคะคุณครูจะไปละอ่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะจะเตรียมตัวเจอครูแป้งนะคะเดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งเล่มนะคะอีกหนึ่งเล่มนะคะเด็กๆค่ะอ่ะพนมมือก่อนขอบคุณค่ะ เด็กๆตั้งใจทำงานด้วยนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพเหมือนเดิมนะคะเด็กๆค่ะ ค่ะ
อ่ะเด็กๆรอคุณครูแป๊บนึงนะคะลูก
อ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับคุณครูแป้งอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะอ้าวหยิบหนังสือเล่มไหนเอ่ยจะคุณครูแป้งต้องหยิบหนังสือเล่มไหนคะ
หนูหลับไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหยิบหนังสือเล่มร่องรอยสีฟ้าขึ้นมารอเลยค่ะ
สวัสดี
คนไหนหยิบแล้วชูให้คุณครูแป้งเห็นหน่อยเร็ว
วันนี้เปิดหน้าอะไรคะครูแป้งขา
วันนี้หน้า49นะคะหน้า
โอเค
49นะคะ กับหน้า50ลูกที่ทำสองหน้าค่ะลูก คนไหนหยิบแล้วเปิดเลยหน้า49นะคะที่มีลูกโลกเห็นไหมคะลูก ที่มีลูกโลกนะคะเลยเปิดเลยลูก คนไหนเปิดแล้วบอกคุณครูแป้งหน่อยค่ะเร็ว
โลกกับดวงจันทร์
จ้า
ใช่แล้วค่ะอาทิตย์นี้นะคะเราจะเรียนนะคะหน่วยอวกาศนะคะเห็นไหมคะ
นี่ หน้า 49ลูก
หน้า 49นะลูกนะ
นักบินอวกาศ
ใช่แล้วค่ะพร้อมหรือยังคะลูก พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเนาะเขาบอกว่านะคะเขาจะให้เด็กๆเนี่ย
พร้อม
จ้าโอเค เขาบอกว่าเขาจะให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดอักษรนะคะอักษรตัว x นั่นเองตัว x แบบนี้นะคะเพื่อสร้างภาพโลกของเรานะคะแล้วขีดกากบาทภาพนะคะดาวเคราะห์ที่แสดงตำแหน่งของโลกนะคะในระบบสุริยะนะคะ เด็กๆเห็นลูกศรไหมลูกเห็นลูกศรไหมลูก
อยู่บนฟ้าเหรอคะ
เห็นตัว x หรือเปล่าตัว x เห็นไหมคะตัว x แบบนี้เลยนะคะ x เห็นไหมลูก เด็กๆจุดไว้ที่ลูกศรเห็นไหมคะลูกเขาให้โยงเป็นวงกลมเลยเห็นไหมคะ
อยู่บนฟ้าค่ะ
ไปค่ะจุดที่ลูกศรโยงไปหาตัว x นะคะที่จุดสีดำ วงกลมเลยลูกวงกลมเลยค่ะลูก
อยู่บนฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะเอาวงกลมก่อนเลยเอาโยงเป็นวงกลมแล้วนะลูกนะเป็นลูกโลกนะคะ คนไหนวงกลมได้กลมเก่งมากๆเลยลูก
ของครูปิ่นไม่ค่อยกลมเลยค่ะครูแป้ง
อันทำจากโปรแกรมลูกโปรแกรมมันจะเขียนยากนิดนึงนะคะของเด็กต้องสวยกว่านะ
กลมหมดเลยเหรอดุนดู หมดเลยเหรอดุนดูตับ
เอ๊
เป็นวงกลมไหมคะ
ครูปิ่นเสร็จแล้วนะ
เป็นวงกลมไหมคะเป็นไหมลูก เสร็จไหมเอ่ย กากบาทใช่ไหมคะ คนไหนเสร็จแล้วยกมือชูให้คุณครูแป้งเห็นหน่อยโอ
แล้วก็กากบาท
้เยี่ยมมากเลยค่ะ
อยู่ตำแหน่ง
สามใช่ไหม เด็กๆดูนะคะเห็นภาพไหมลูก
เห็นภาพข้างล่างลูกภาพล่าง
ภาพแรกภาพแรก ดูนะ
นี่เด็กๆดูภาพที่ครูปิ่นวงไว้นะลูกนะ
ดูนะ เห็นไหมคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะครูแป้งคะ
ระบบสุริยะค่ะอันนี้พูดตามสิลูกระบบสุริยะ
ระบบสุริ
เห็นไหมคะภาพแรกเลยนะคะดูซิภาพแรกเป็นดวงอาทิตย์นะคะ ต่อไป แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ต่างๆที่ลูกว่า
เด็กๆค่ะไม่ขีดเขียนหน้าจอครูปิ่นนะลูก
คนไหนไม่น่ารักอีกแล้วคะ ทำแบบนี้เพื่อนๆไม่เห็นนะลูกนะไม่
ลบให้ครูปิ่นหน่อยค่ะ
เล่นนะคะ ไม่เขียนหน้าจอคุณครูนะคะลูก
ใครเขียนลบเลยลูก
คนไหนเป็นเด็กน่ารักลบให้คุณครูหน่อยค่ะ โอ้โหดูสิมีเด็กไม่น่ารักเขียนหน้าจอคุณครูด้วยอะค่ะเสียใจจังเลย ไม่เขียนแล้วนะ
ครูปิ่นลบแล้วนะ
ตรงนี้
นี้ ขอลูกโลกเนาะ เด็กๆดูนะคะดูซิอันไหนที่เป็นโลกของเราดูซิคะ ไหนเอ
อันไหนรูปโลก่คะลองนับตำแหน่งสิคะลูก
ยอันไหนลูกโลกดูซิ 1 2หรือ3 4 5 6 7อันไหนคะ
สี่
โลกอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ 1 2
อันไหนโลก 1 2 5ไหนลูก
สาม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 
ข้อตกค่ะ
สามค่ะ
อ้าวกากบาทเลยค่ะ
กากบาทเลยค่ะ
กากบาทลูกโลกเลยค่ะตำแหน่งที่3นะคะ กาลงไปเลยค่ะ เสร็จไหมคะ โอเค
หน้านี้แค่นี้เองค่ะครูแป้งง่ายค่ะ
แค่นี้อันนี้ง่ายมากๆแค่กากบาทโลกเองต่อไปค่ะหน้า50อันนี้นะคะหน้า50เขาบอกว่าเขาจะให้เด็กขีดกากบาททับตัวเลขนะคะแสดงจำนวนยานอวกาศที่จอดอยู่บนพื้นโลกนะคะตามพื้นที่ที่กำหนดให้
ต่อไป ค่ะ
ดูนะคะข้อแรกเลยดูในภาพวงกลมก่อน ในภาพลูกโลกก่อนลูก
เลยอีกแกะ
ลูกโลกค่ะดูนะเขาจะมีรูปจรวดอยู่ในภาพรูปทรงเลขาคณิตนะคะเห็นไหมคะโอ้โหมีรูปทรงวงอะไรคะเนี่ย วงกลมนะคะมีจรวดอยู่วงกลมด้วยแล้วก็สามเหลี่ยมด้วยนะคะดูข้อแรกก่อนข้อที่1หมายเลข1ค่ะ
ก็สามเหลี่ยมค่ะ ในวงกลมเนาะ
นี่ค่ะ ดูนะ
นี่ข้อที่หนึ่งอันนี้นะครู
ข้อที่ 1 ดูสิลูก จรวดนะคะที่อยู่ในรูปทรงวงกลมนะคะมีทั้งหมดกี่อันคะ
ต้องนี่เลยค่ะลูกทั้งหมดนี่เลย
ทั้งวงกลมทั้งหมดของวงกลมนะ
เดี๋ยวเราจะมานับพร้อมกันนะคะ
ลองนับซิมีทั้งหมดกี่ลำ
เราจะนับกันไปช้าๆนะลูกนะ
ช้าๆนะคะต้องพร้อมๆกันพร้อมไหมลูกพร้อมไหมคะ
เริ่มเลยไหมคะคุณแป้ง
พร้อมไหมเอ่ย พร้อมแล้วชูมือขึ้นโอเค
โอเค
นับเลยลูกพร้อมๆกัน1
2
2
3
3
4
4 5
5
6
6 7
7
8
8
9
9 10
10
11 เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะลูก
11 เท่าไหร่คะ
บอกคุณ
ใครตอบได้ขอฟังเสียงหน่อยเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ลูก
เอ็ด
11ค่ะ
A B หรือ C เอ่ย
อยู่ A B หรือ C คะ
ข้อไหนเอ่ย
11
A B หรือ C คะ11
เอ
เยี่ยม
ไหน
A
ยอดเลยค่ะ
ค่ะ
A
เอ เอครับเอเอ
ลงมา A ลงไปลูก
เอครับ
11เยี่ยมยอดลูกเยี่ยมยอดเก่งมากๆเลยเอาเคลียร์ไอ้กากบาทตัว A เลยลูก ต่อไปข้อที่2ค่ะข้อที่2
ครับ
พร้อมไหมคะ
เลข11นะ
ข้อที่2นะคะในรูปทรงเท่าไหร่รูปทรงอะไรเอ่ยเนี่ย
เนี่ยเลข11ไหนดูสิ
เหลี่ยมค่ะ
ใครทราบบ้างอันนี้รูปทรงอะไร
บาท
สามเหลี่ยมค่ะ
สามเหลี่ยมค่ะ
รูปทรงสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ
ดูสิคะทั้งหมดนะคะ ในรูปสามเหลี่ยมนี้นะว่ามีจรวดทั้งหมดกี่ลำเอานับสิคะพร้อมๆกันช้าๆนะ 1
หนึ่ง สอง สาม
3
ครับ
สี่
ห้าคร
เท่าไหั
กี่
บ
ร่คะ
ลำคะเท่าไหร่คะลูก
ตอบ
เท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
เลย A B หรือ C คะ5อันไหนเอ่ย
บี
ใครตอบ ข้อ B นั่นเองนะคะเอากากบาทตัว B ลงไปเลย เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อที่3ข้อนี้สังเกตดีๆนะคะ มันจะอยู่ตรงกลางลูกตรงกลางระหว่างวงกลมกับสามเหลี่ยมนะคะ
นี่ตรงนี้ค่ะ
สังเกตนะคะ ตรงที่คุณครูปิ่นวงกลมสีฟ้าๆไว้ให้เห็นไหมลูกเห็นไหมคะ คนไหนเห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นแล้วนับเลยลูกมีทั้งหมดกี่ลำนะ
หนึ่
1
ง
2
สาม
3 เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่คะ อะไรนะคะเท่าไหร่นะคะ
สามครับ
สาม
3ยอดมากๆเลยค่ะ3นั่นเองข้อ A B หรือว่า C คะลูก
เอค่ะ
โอ้
เอ
เยี่ยม
ค่ะ
บ
ยอดมากข้อ A เอากากบาทข้อ
ี
A ลงไปเลย เยี่ยมยอดเลยค่ะ วันนี้เราทำงานไป2หน้าใช่ไหมคะโอ้โหสนุกมากๆเลยนะคะ